เป็นไรนะมีข่าวเกี่ยวกับคนป่วยจิตเวชค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อาจจะความเครียดหรือเปล่าหรือว่าโซเชียลเนี่ยมีอิทธิพลเพราะก่อนในนี้น่าจะมีเยอะแต่เราไม่เห็นเพราะล่าสุดเนี่ยเหมือนกับมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งเพราะว่าพ่อหนุ่มคนนี้ก็บอกผวาคลั่งทำลายข้าวของเดี๋ยวไปดูอาการว่าเป็นยังไงครับ
อืม
นี่ ในดำครับอายุ40 ปีครับนุ่นถือมีดโวยวายอยู่รอบบ้านพักตัวเองที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชอาละวาดทุบทำลายข้าวของจนญาติๆต้องหนีไปอยู่ที่อื่นกันส่วนชาวบ้านละแวกนั้นก็กลัวสิไม่กล้าออกจากบ้านล็อกประตูหน้าต่างกันหมดเลย เมื่อวานตำรวจสภ.ท่าศาลาครับพร้อมฝ่ายปกครองกับกู้ภัยไปแล้วฮะอุปกรณ์ไม้งามเหล็กง่าม กระจายกำลังปิดล้อมพอในดำเห็นตำรวจเท่านั้นแหละโอ้ยนึกว่าจะสู้
อา
หน้าซีดคอตก ยอมให้จับแต่โดยดีไม่มีการขัดขืนต่อสู้เลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ในดำพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องญาติบอกว่าเขาเนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ป่วยจิตเวชอีกต่างหากแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะพาไปรักษาอาการจิตเวชที่โรงพยาบาลแต่ ไม่ยอมกินยาฮะ
อืม
เอา
ไม่ยอมกินยาตามแพทย์สั่ง สุดท้ายพอคลั่งออกมาก็ทำลายข้าวของพอเจอเจ้าหน้าที่หงอยเลยอ่ะ
อืม
อืม
เนี่ยเมื่อวานเนี่ยหลายๆคลิปนะอยู่ในโลกออนไลน์
ค่ะ
นะที่อาการไม่ปกติหรืออะไรก็ตามแต่มีคนไปแซวบอกคุณหมอคุณหมอเขาแอบคายยาออกมา
อา
นี่ไม่กินยาน่ะ
อาๆ เอออมไว้แล้วก็คายทิ้งเงี้ยเหรออืม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8